เมื่อกี้มีคนเปิดไมค์อีกไหม มีใครอยากจะพูดอะไรอีกไหม สวัสดีน้องที่เพิ่งเข้ามานะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ฮัลโหลได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินจ้า คุยได้เลย
จ้า จ้านิวเองนะคะ
ค่ะ
ติดตามพี่มาเดือนหนึ่งละตอนนี้อยู่ที่ใช่ใช่คือ
อ๋อ
มีปันแบบว่าโทรมาจากอเมริกานี่เวลาไม่ตรงเลยแต่วันนี้ตื่นมาพอดี
อ๋อ <laughs> Good morning ค่ะ
ใช่ Good morning คืออยากจะเข้ามาแชร์ให้ฟังนะคะคือก่อน
<laughs>
น่าจะเหมือนทุกคนก่อนที่จะมาเจอพี่นกเนี่ย นิวเนี่ยรู้จักนิวเป็นพุทธนะคะบอกก่อนเป็นพุทธ
อือหือ
แต่ตอนที่อยู่ที่ไทยเนี่ยก็เหมือนมีโอกาสได้รู้จักพระเจ้าแต่ก็ งงๆหน่อยก็หายไป ก็ยังเป็นพุทธอยู่ใช้คำว่างงๆแล้วกันก็ยังเป็นพุทธอยู่แต่เราก็เชื่อเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนน่าจะเป็นคนพุทธส่วนใหญ่ก็จะเชื่อว่าเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อการขอพร
อืม อืม
นิวจะมีเป็นคนมี mindset อย่างนั้นนิวเชื่อหลายเรื่องนิวเป็นคนชอบศึกษา
อือหือ
เชื่อว่าพลังจักรวาลแต่เราก็ยังหาคำตอบไม่เจอ
อืม
เหมือนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือเรื่องอดีตแต่ว่ามันมีอยู่ช่วงก่อนน่าจะเป็นก่อนคริสต์มาสอะค่ะ
ค่ะ
นิวมีปัญหาเยอะมากก็คือรู้สึกว่าหนักกับชีวิตแบบ เรื่องธุรกิจเอ่ยเรื่องชีวิตส่วนตัวเรื่องการเงินแบบ มันหนักมากมันปัญหามันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เครียดมากแบบเครียดจนรู้สึกโอ๊ย เบื่อเบื่ออุ้ยไม่รู้ทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ ก็เลยเกิดเข้าอยู่ก็ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นต้องบอกอย่างนี้ก่อนบ้านที่นิวอยู่อะค่ะ นิวบ้านที่นิวอยู่เนี่ยนิวปกติแล้วคนไทยในอเมริกาเนี่ยนะคะ นิวจะปล่อยให้คนเหมือนแบบมีคนมาเช่าสามารถมาอยู่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีบางครั้งที่บ้านนิวอาจจะว่าง เราก็แบบ ไม่รู้จะยังไงดีไหนลองขอพระเจ้าสิแต่อันนี้ไม่ใช่ก่อนหน้านี้นะคะแต่ทุกครั้งที่นิว จะมี อันนี้อาจจะต้องใช้คำพูดตอนนี้เหมือนพระเจ้าส่งมาทุกครั้งที่พระเจ้าส่งมาให้นิวเนี่ย ทุกคนที่มาอยู่เข้าบ้านนิวเนี่ยจะเป็นคริสเตียนหมด
อืมค่ะ
ไม่ว่าคนเก่าออกไปคนใหม่เข้ามาก็จะเป็นลูกพระเจ้าแล้วทุกคนก็จะพยายาม
อ่า
เชิญชวนให้นิวแบบมาเป็นลูกพระเจ้าสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นิวไม่เรียกว่านิวก็จะบอกนิวก็จะไม่ได้ปฏิเสธแต่บอกว่านิวจะบอกว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาของนิวนิวเชื่อนะแต่ยังไม่ถึงเวลาของนิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม อืม
แต่นิวเชื่อว่าสักวันหนึ่ง พระเจ้าจะมาเรียกนิวเองนิวเชื่ออย่างนั้น
อืมอืม
นิวเชื่อนิวจะเชื่ออย่างนั้น จนอย่างที่บอกว่ากลับมาที่ก่อนคริสต์มาสนิวก็ปัญหารุมเร้าก็ไปก็พอมีปัญหารุมเร้าก็จะแบบฉันจะทำยังไงดีฉันหาทางออกไม่เจอเลยเดี๋ยวจะมาบอกว่าปัญหามีอะไรบ้าง ก็อยู่ดีๆก็ search ไหนเราอยากทำใจให้สงบอะค่ะมันนั่งพยายามนั่งสมาธิฟังธรรมะแล้วมันไม่สงบมันฟุ้งซ่านไปหมดเลยอะพี่นกเข้าใจไหม
อืม อืมอืม
ว่ามันฟุ้งซ่านจริงๆแล้วก็งั้นฉันลองเปลี่ยนไปทางคริสต์ละกัน ก็เลยแบบว่า search แล้วก็อยู่ดีก็แบบว่ามีก็คลิปของพี่นกก็ขึ้นมา นิวจำไม่ได้ว่าคลิปอะไรแต่น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน นิวก็กดเข้าไปฟังโอ้โหตั้งแต่ฟังแล้วรู้สึกว่าเนี่ยใช่เลยนี่คือสิ่งที่ฉันตามหาเพราะว่านิวมี
อืม อืม
เป็นคนมีความเชื่ออย่างที่พี่นกพูดแบบนี้เลยคือใช่เลยที่ฉันเชื่อแบบนี้ฉันไม่อยากฉันไม่ต้องเปลี่ยนศาสนา นิวไม่ได้หมายเรื่องเปลี่ยนศาสนาแต่นิวมีความรู้สึกว่า
อืม
ถ้าคือเชื่ออย่างที่พี่นกพูดอะค่ะก็คืออย่างนั้นเลย
อืมอืม
แล้วนี้ก็เลยเริ่มฟังคลิปพี่นกแล้วคืนนั้นเลยนิวก็เริ่มแบบขอพ
อืม
รพระเจ้านะคะคือวันนั้นเนี่ยก่อนคริสต์มาสเนี่ย คือรู้สึกว่าการที่นิวเนี่ยจะต้องอย่างนี้ละกันนิวเนี่ยมีเรื่องของ เรื่องของการเงินที่จะต้องใช้ก้อนหนึ่งคือแล้วไหนจะต้องคือหลายเรื่องค่ะช่วงนั้นพอดีช่วงเนี้ยของอเมริกาจะเป็นช่วงที่จะต้องจ่าย tax หลายๆเรื่องมันเข้ามาแบบปึ้มทีเดียวต้องใช้เงินก้อนใหญ่มากอะไรเงี้ยแล้วเราแบบก็ใช้จ่ายค่อนข้างแบบก็คือเงินเกือบจะติดลบละแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องหาเงินจากไหนมา
อืม อืม อืม
ถ้าเป็นตีเป็นเงินไทยก็น่าจะต้องอยู่ประมาณ200,000
อืม
นะคะแบบฉันจะเอาเงินจากไหนมาเนี่ยฉันจะต้องแบบจ่ายเยอะมากๆเลยและฉันเครียดมากเลยไหนจะหนี้ที่ต้องแบบคือมันเหมือนทุกๆก้อนรวมๆกันมันเยอะมากเลย
อืม อืม
แล้วคือเงินที่นิวต้องเอาไปใช้เนี่ยมันมีเหมือน limit time ที่จำกัดว่าเธอจะต้องหาเงินให้ได้ภายในวันนี้ เพราะถ้าเธอหาไม่ได้
อืม
ก็คือมันก็จะไปลิงก์เกี่ยวกับการเปลี่ยนขึ้น
อ๋อ
ประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์
ค่ะ
ที่เพิ่งผ่านไปเมื่อวานนี้คือนิวกำลังทำเรื่องบางอย่างอยู่เนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะนิวก็แบบก็เหมือนมันกดดันมากนิวก็เราก็เลยขอพรขอพระเจ้าดูอะไรอย่างเงี้ยนิวก็ขอทีละเรื่องนะคะเพราะพี่นกบอกขอได้ทุกเรื่องแต่นิวแบบเดี๋ยวพระเจ้าสับสนเอาทีละเรื่องก่อน
อ่าฮะ อือฮะ
<laughs> ทีละเรื่องก่อนเรา list ก่อนว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องใหญ่ก่อนเอาทีละเรื่องก่อน <laughs> ไม่อยากขอพร้อมกันเดี๋ยวพระเจ้าไม่รู้จะให้เธอยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิวก็ขอแต่ว่าคืนนั้นพี่นกอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะนิวพูดก่อนนิวอ่ะกำลังแบบหลับหลับตื่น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 หลับหลับก็คือยังไม่ได้หลับเต็มที่อะค่ะ นิวมีความรู้สึกว่านิวได้ยินเสียงผู้ชายมาพูดอยู่ข้างๆเตียงเลยแต่นิวก็แบบแอบกลัวฉันกลัวฉันไม่ลืมตาฉันคือแบบนิวได้ยินเสียงแต่แบบฟังอะไรแบบพูดอะไรไม่รู้แต่ในความรู้สึกของตัวนิวนิวรู้สึกว่าตัวนิวมีความรู้สึก เหมือนจะใช้คำว่าลอยมันก็ไม่รู้มันเรียกอันนั้นน่ะนิวไม่รู้จริงว่าเรียกว่าอะไร
ค่ะ
แต่เราก็หลับตา แล้วเพลนิวก็ฉันปล่อยผ่านฉันปล่อยผ่านเรื่องนี้
อืม
แล้วนิวก็ตื่นขึ้นมาจากแล้วนิวก็ตื่นขึ้นมา ก็ยังไม่ได้อะไรเพราะแต่นิวก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าฉันจะต้องได้เลยวันนี้เพราะว่าก็ฟังก็ยังตื่นขึ้นมาทำตามที่พี่นกบอกพี่ถ้าพี่นกจำได้นิวเป็นคนที่ไม่สามารถเข้ากลุ่ม VIP ได้ที่พี่นกบอกทำอย่างนี้สิคะทำอย่างนี้สิคะ
อืมค่ะ ค่ะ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 
แล้วนิวก็เข้าไม่ได้อันนี้ก็เพราะนิวเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์ด้วย
อ๋อ
อันนิวก็โอเคไม่เป็นไรแล้วอยู่ดีๆก็สวด ก็อธิษฐานตามที่พี่นกส่งให้แล้วก็วันนั้นก็ยังไงไม่รู้กดอีกทีนึงมันเข้าก็เข้าไปได้เฉยเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ เหมือนอีกวันหนึ่งเราก็รู้สึกเอ้ยเราฟังพี่นกแล้วเราอยากได้ไบเบิลจังเลยแต่อยู่นี่เราคง ไม่มีหรอกไบเบิลน่ะไม่รู้จะเอาจากไหนแล้วก็เลยพูดกับพี่ที่อยู่ที่บ้านนะคะเขาเป็นคริสเตียนเนี่ยบอกเขาก็บอกพี่พอมีไบเบิลให้นิวแบบว่า พระคัมภีร์ให้นิวลองอ่านไหมนิวอยากลองศึกษาดูเพราะว่าที่นิวมีอยู่ที่บ้านเพราะ มันเป็นภาษาโปรตุเกสนิวใช้ความพยายามมากแล้วค่ะพี่นก คือเป็นของพ่อแฟนคนโปรตุเกสนิว
อืม
ใช้ความพยายามมากช่วงแรกคือใช้ Google Translate ลองเปิดดูแล้วก็มันแปลว่าอะไร <laughs> คือเราอยากจะรู้จักพระเจ้ามากอะไรอย่างเงี้ยที่จะบอกว่าทุกๆวันเราแสวงหาแล้วเราก็เราทำทุกอย่างฟังคลิปพี่นกตื่นเช้ามาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อีก หลังจากนั้นอีกวันรุ่งขึ้นเขาบอกพี่ก็ไม่มีเหมือนกันค่ะพี่ก็ต้องสั่งซื้อ รู้สึกว่าพอผ่านไป 2-3 วันนะคะเขาเอาพระคัมภีร์มาให้นิว
อืม
เขาบอกว่าพอดีมีคนที่แบบคนที่โบสถ์เขาไปถามเขาแล้วบอกเขามีพอดีเนี่ยเขาเอามาให้เลยแต่เป็นเล่มเล็กนะคะ
อืม
บอกอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะนิวรู้สึกขอบคุณพระเจ้ามากเลยแล้วฉันก็ได้มาแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือช่วงคริสต์มาสก็คือนิวบอกช่วงคริสต์มาสนิวจะต้องไปช้อปปิ้งเพื่อ ซื้อของให้พนักงาน ที่จอดรถเยอะมากที่อเมริกาคริสต์มาสก็คือนิวก็ไปกับพ่อนิวนะคะนิวก็จะบอกว่าเดี๋ยวนิวจะต้องขอพรพระเจ้าเรื่องที่จอดรถแล้วล่ะ พี่นกบอกว่าเรื่องเล็กก็ขอได้ พี่นกใช่ไหมว่านิวขับรถเลยผ่านไปแล้วหน้าห้างซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้มีคนบีบแตรเรียกนิว ให้ถอยรถกลับมา และนิวก็ได้ที่จอดรถหน้าห้างจริงๆนิวบอกอุ้ยขนลุกไม่น่าเชื่อเลยและอย่างที่นิวบอกว่าและนิวจริงๆนิวก็ไม่ได้มีเงินที่จะช้อปปิ้งนะคะแต่นิวก็เช่นกันนิวก็ขอพรพระเจ้าค่ะนิวต้องการให้พนักงานในร้านมีความสุขนิวขอ เงินก็มาเองคือเงินก็มาเองอยู่ดีแต่ที่นิวบอกเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อย่างที่นิวบอกว่านิวมีเรื่องที่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่มาก คือ นิวก็ขอแหละว่านิวขอนิวขอเงินเนี่ย 5,000 เหรียญ
อืม
5,000 เหรียญ
อืม
นิวขอนิวไม่รู้ว่าจะมายังไงแต่นิวขอละกันพอดีแฟนอ่ะจะต้อง ไปธุระอีกเขาเรียกว่าต่างรัฐ ก็คือเขาอ่ะนิวเราแฟนนิวค่อนข้างดีเขาก็คือแบบมีอะไรเขาจะบอกหมดเอ้ยตอนเนี้ย ฉันก็แบบยังตึงๆอยู่นะอะไรเงี้ยแต่แฟนนิวเขาเล่นหุ้นอันนี้แต่เราก็ไม่ได้แบบ ที่จะแบบไปเราก็บอกคือเรา need เงินก้อนนี้มากเลยเพื่อจะต้องทำตรงนี้ให้เสร็จเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกนะคะแต่ก่อนที่เขาจะไปต่างรัฐเนี่ยเขาเซ็นเช็คก้อนหนึ่งให้นิวไว้ 2,000 เหรียญ
อืม
2,000 เหรียญเขาบอกว่าอย่าเพิ่งขึ้นนะอันเนี้ยเขา อะนิวต้องบอกว่านิวไม่คาดหวังและนิวก็ไม่รู้ด้วยว่าเขามีเงินก้อนนี้เพราะที่นิวรู้คือนิวรู้ว่าเขาก็ไม่มีนิวต้องบอกงี้ก่อน
อืม อืม อืม
เขาบอกว่าตอนเนี้ยเขา กำลังมันจะมีหุ้นตัวหนึ่งที่เขาซื้อเก็บไว้แต่เขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยว เขากำลังถ่ายเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหุ้นตัวเนี้ยมันโอนที่มาที่บัญชีเขาเมื่อไหร่อ่ะ แล้วนิวก็เอาเงินไปขึ้นได้เลยนิวก็บอก
อืม
my god ขอบคุณพระเจ้า ฉันได้มาแล้ว 2,000 เหรียญ
อืม
แล้วพี่นกแล้วอีกวันรุ่งขึ้น ก็คือเป็นผู้ใหญ่ที่รู้จักกันก็คือเหมือนเราทำธุรกิจด้วยกันนะคะ เขาก็มาพูดกับนิวว่า นิวเดี๋ยว ถ้าจะให้เช็คนิวนะ ก็คือเงินอีกประมาณ 3,000 เหรียญ
ฮ่า เหมาะเจาะ
อีกประมาณ 3,000 เหรียญคือ
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวประมาณวันที่เนี่ยเดี๋ยวป้าเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะแล้วนิวก็คือเอาง่ายๆนิวได้เงินจากเขาอีก 3,000 เหรียญพี่นกรู้ป่าวว่า ตอนแรกอ่ะในหัวช่วงแรกๆที่เราขอพระเจ้าเราคิดจะมายังไงเนาะเพราะว่าเรามืดมากเราไม่มีหนทางเลยเราคิดไม่ออกแล้วเงินจะมายังไงแต่ก็แบบคงไม่เราก็แบบแอบไปซื้อหวยลอตโต้อเมริกาแต่ว่าไม่น่าจะใช่มั้งพระเจ้าพี่นกบอกว่าพระเจ้าจะให้มาในสิ่งที่เราคาดไม่ถึง ก็คงไม่น่าจะใช่หรอกมั้งหวยก็คงไม่ถูกก็เลยแบบหยุดซื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ต้องบอกว่าถ้าเราไม่รู้จริงๆว่าเงินมันจะมายังไงและเราก็ไม่คาดคิดด้วยอะไรเงี้ยแต่เรารู้ว่าโอเคเราเชื่อในพระเจ้าเราเชื่อว่าเราวางใจว่าเดี๋ยวพระองค์จะจัดสรรให้เราเอง
อืม อืม
เราก็แค่ ภาวนาแล้วก็หลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มาจริงๆมาจริงๆมาได้แบบงงๆมาแบบงงๆอย่างนี้ก็คือเรื่องที่การเงินแต่ว่ายังไม่จบแต่ว่าจริงๆแล้วนิวอะเราทำ business นิวมี partner นะคะแล้วนิวก็ค่อนข้างแบบ อารมณ์ร้อนไม่ใช่เหมือนอารมณ์ร้อนหรอกเป็นคนโวยวายดีกว่าแบบเหมือนเป็นคนตรงๆมีอะไรโวยวายแล้วถ้าอะไรที่มัน เรารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องเราชอบพูดตรงๆอะค่ะแล้วมันไปทำให้แบบบางทีเกิดการไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ทะเลาะกันแล้วเราก็เหมือนเราจะมีปัญหาเรื่องนี้บ่อยมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเหมือนวันรุ่งขึ้นถ้ามันมีปัญหาปุ๊บเราจะไปละเราจะต้องไปพูดโน่นนี่นั่นนั่นนะอันนี้มันไม่ถูกต้องนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม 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 อืม
แต่นิวก็ฟังพี่นกแล้วนิวก็ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระเจ้าขอพระเยซูคริสต์ช่วยเปลี่ยนนิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่นกรู้ไหมเอางี้ว่าตั้งแต่วันที่วันแรกที่นิวฟังพี่นกอะ ในเรื่องหนักๆในชีวิตก่อนหน้านี้นิวรู้สึกหนักมากนิวรู้สึกว่า นิวนอนไม่หลับ นิวเป็นคนมีปัญหาการนอนไม่หลับเลยนอนไม่หลับต้องทานต้องมียาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากวันนั้นนิวนอนหลับทุกวันหลับแบบหลับเองหลับแบบหลับสบายแล้วชีวิตนิวมันเหมือนมีอะไรยกออกไปแบบโดยที่นิวไม่รู้ตัวนิวโล่ง
อืม อืม
นิวโล่งมากนิวไม่รู้สึกโกรธนิวไม่รู้สึกเกลียดไม่รู้สึกว่าฉันจะต้องพูดว่าอันนี้มันคือความยุติธรรมฉันเป็นเป่าบุญชินไม่เลยนิวรู้สึกว่า โอเคแหละเขาก็คือลูกพระเจ้าคนหนึ่งนะนิวมีความรักค่อยๆพูดกันค่อยๆคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วปัญหามันก็ ไม่ได้เกิดขึ้นนิวก็รู้สึกเบาอย่างที่นิวบอกพี่นก ว่านิวได้พักผ่อนจริงๆนิวได้พักผ่อนทุกวันจริงๆนะคะมันมีหลายเรื่องมากอะไรเงี้ยแต่แค่มันเป็นเรื่องเล็กๆที่แบบว่า เดี๋ยวไว้วันหลังจะมาเล่าให้ฟังรู้สึกเยอะมากๆเลยนะจริงๆจริงๆจริงๆคือเยอะ
จะตื่นทันหรือเปล่า
แต่ว่าคือตื่นไม่ทันไงบางอย่างมันแต่ว่าทุกเช้าที่ตื่นมาก็คือจะต้องหานกมาริยาก่อนคลิปไหนขึ้นมาฉันจะต้องฟังก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็คือแบบ ตกใจมากก็คือแต่ไม่ใช่ตกใจคือดีใจมากที่แบบแล้วก็ไปบอกกับเพื่อนกับพ่อว่าเนี่ยอ๋อแล้วก็มีอีกเรื่องอันนี้เรื่องล่าสุด อย่างที่บอกว่านี่จะต้องยื่นเรื่องก่อนที่ President Trump จะขึ้นแต่นิวก็อวยพร President Trump นะคะ
อืม
อย่างที่พี่นกบอก คือนิวไปตรวจร่างกายมาไปตรวจร่างกาย แล้วหมอบอกว่า นิวจะต้อง รอผล7วันนี่บอกแล้ว7วันฉันไม่ทันแน่เลยทนายฉันต้องการให้ฉันยื่นเรื่องภายในวีคนี้มันไม่ทันเพราะทนายเขาจะหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไรฉันขอพระเจ้าก็แบบพูดกันเองแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพระเจ้าช่วยฉันอะไรเงี้ยแล้วนิวก็ถามน้องที่เขาไปตรวจร่างกายมาก่อน เขาก็บอกนิวว่าพี่นิว พี่นิวหนูน่ะ ฉีดยาทั้งหมดคือมันเหมือนเราตรวจร่างกายว่าเช็คว่าภูมิเรามีภูมิอะไรที่เราขาดมั่ง
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของหนูเนี่ยเขาอายุน้อยกว่านิวนะคะหนูภูมิขาดหมดเลยหนูฉีดใหม่หมดเลยเพราะถ้าฉีดใหม่หมดเลยเงินจะเยอะมากแล้วนิวก็แบบการเงินฉันจำกัดฉัน
อืม อืม
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมอืม
ก็ไม่เป็นไรฉันขอพรพระเจ้า แต่พี่นกใช่ไหมของนิวตรวจเมื่อสมมติว่าวันศุกร์นู้น
ค่ะ
ประมาณ วันพุธ
ค่ะ
จริงๆเขาบอกนิวต้องได้ผลวันศุกร์
อ่า
หมอโทรมาบอก แต่นิวขอพระเจ้าวันอังคารนิวขออะไรนะคะนิวขอช่วยนิวด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ วันพุธ คลินิกโทรมาแล้วก็แจ้งผลว่า เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะเข้ามาได้เลยแล้วเขาก็นิวก็เข้าไปเขาบอก you ของ you อ่ะ เข็มเดียว นิวอายุมากกว่าเขานะคะนิวมีภูมิขาดแค่เข็มเดียวเพราะนิวขอพระเจ้าว่าอะไรก็ได้แต่ขอแค่ไม่ลูกไม่ฉีดเยอะแล้วไม่ขอให้ลูกเป็นโรคร้ายแรงไม่ขอไม่ต้องเจอวัณโรคซิฟิลิสเพราะเขาจะตรวจอะไรประมาณเนี้ยคือไม่มีหมดเลย
อืม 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 อ๋อ ค่ะ
คือเพราะคนอื่นเนี่ยเขาโดนแบบ 4-5 เข็มอะไรเงี้ยซึ่งนิวโดนแค่เข็มเดียว
อืม อืม
ซึ่งที่นิวอายุเยอะกว่าเขาภูมินิวควรจะหายไปหมดแล้วอะค่ะ
เออ
ดังนั้นแล้วหมอก็ให้แล้วนิวก็ไปทำเรื่องเสร็จก่อนที่ President ทำขึ้น
อ๋อ
วันจันทร์นี้ ทุกอย่างคือเพราะนิวขอพระเจ้านิวขอภายในวันศุกร์และนิวก็ทำได้ภายในวันศุกร์จริงๆค่ะพี่นก
ว้าว อืม
ภายในวันศุกร์จริงๆการเงินทุกอย่างพระเจ้าจัดเตรียมให้นิวเรื่องการใบทุกอย่างเลยนี่ถึงบอกว่า นิวบอกกับพ่อว่าเนี่ย 100% ตอนนี้คือมีอะไรนิว ถ้าเกินความสามารถของนิวพระเจ้าจะช่วยนิวจริงๆนิวมีเราทำธุรกิจนะมันมีเรื่องอีก
อืม
เยอะแต่ตอนนี้นิวก็ไม่ได้เครียดไม่กังวลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
อย่างที่บอกมันเบามากแล้วเรารู้สึกว่า แล้วก็เหมือนพอมันมีคำถามอะไรพอเปิดคลิปพี่นกก็จะเจออย่างเหมือนพี่นกพูดอย่างหนึ่งอะว่าประมาณว่า ไม่ต้องห่วงพระพรมีทุกพระพรพระเจ้าไม่หายไป เพราะว่าพี่ที่เป็นคริสเตียนที่บ้านอ่ะนี่ก็มีแชร์เขานิดหน่อยเขาก็จะบอกว่า อย่างเงี้ยแหละค่ะพอเราเริ่มเป็นลูกพระเจ้าใหม่ๆพระเจ้าให้โปรโมชั่นขออะไรรีบขอนะคะเดี๋ยวหมดไปนานๆจะได้ เราก็แอบกลัวแบบจริงเหรอว่าอย่างเงี้ยแหละค่ะเดี๋ยวหมดโปรแล้วก็เดี๋ยวนานๆพระเจ้านี่ว่าแต่นี่ก็ไม่ได้ก็เหมือนตลกอะนะก็แบบไม่เป็นไรค่ะนิวโอเค นิวโอเคไม่หมดโปรเพราะนิวรู้ว่านิวเป็น
นิวมีโปรใหม่ทุกเดือนพระเจ้าให้โปรใหม่ทุกเดือนบอกงี้อืมอืม
ใช่ก็เลยแบบว่า ก็เป็นประมาณนั้นนะคะพี่นก จริงๆอยากจะบอกทุกคนว่าขอไปเถอะ
ค่ะ ไม่ต้อง
ขอไปเถอะไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องขอแบบเรื่องใหญ่เรื่องเดียวเดี๋ยวพระเจ้าสับสนใช่ไหมตอนนี้
ใช่ก็คือค่อยๆขอไปหรือว่าค่อยๆ list ไปแบบว่าคือเราเริ่มจากเรื่องเล็กๆไงแบบจริงๆขอมีเรื่องเยอะแต่ค่อยๆขอทุกวันแล้วก็มีการพูดกับพระเจ้าอย่าเพิ่งเบื่อหนูนะคะวันนี้หนูมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง วันนี้หนูโดนคนนี้ทำร้ายจิตใจอีกแล้วค่ะแต่ไม่เป็นไรพระเยซูช่วยหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักอ่ะ ฉันชอบเธอ
คือเรารู้สึกว่าพอฟังพี่โน้ตรู้สึกว่าก็พระเจ้าคือเพื่อน นิวก็พยายามอ่านพระคัมภีร์นะคะเปิดมาเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็อ่านแบบอ่านไปเรื่อยๆอ่านบางทีเรารู้สึกว่าอุ๊ยอันนี้เหมือนพระเจ้าพูดกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ตามหาว่าอุ๊ยพระเจ้าจะตอบแต่นิวรู้สึกว่าพระเจ้าอยู่กับนิวทุกช่วงขณะจริงๆนิวก็จะพูดกับที่ที่เป็นคริสเตียนพวกนี้นิวไม่อยากจะทำอะไรคือไม่รู้สินิวไม่อยากอาจจะไม่อยาก
อืม
ขับรถแล้วบางทีเจอคนขับรถไม่ดีเมื่อก่อนจะด่าตอนนี้ก็ไม่อยากจะด่าเลยเพราะวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับฉันฉันต้องทำตัวให้เหมือนพระเยซู ก็แบบอะไรประมาณนี้แต่บางทีก็หยุดหลุดไม่ได้ก็บอกขอโทษด้วยนะคะจะพยายามปรับปรุงในวันพรุ่งนี้ค่ะ ไม่พี่นกเรารู้สึกว่าเราก็คือลูกพระเจ้าแล้วเราก็ยังต้องขัดเกลาตัวเราเองจนกว่าลมหายใจสุดท้ายอะค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ดังนั้นถูกผิดบ้างดิวเชื่อว่าพระเยซูรักเราพระเจ้ารักเราดังนั้น
อืม
คือ keep going <laughs> อยากจะบอกทุกคนว่า ขอพรเป็นอย่างนิวอะค่ะที่นิวต้องพูดก่อนว่าที่นิวบอกว่านิวรู้จักพระเจ้ามาก่อนตั้งแต่อยู่เมืองไทยตอนนั้นนิวขอพรนิวก็ไม่ได้นะคะ
อืม
แต่เพราะถ้านิวไม่ได้เพราะไม่ใช่ว่านิวไม่เชื่อแต่นิวก็ยังงงว่าทำไมไม่ได้ทำไมคนอื่นเขาได้เรามีความรู้สึกว่าหรือเราต้องเป็นคริสต์ก่อนเราถึงจะได้เพราะว่าที่เราไปโบสถ์หรือเราต้องเป็นคริสต์ก่อนเราถึงจะได้แต่เราไม่ชอบอ่ะคือนิวรู้ตัวตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยว่านิวงงกับการเขาแจกขนมปังอะไรแล้วเราแบบเหมือนเราไม่คืออ่ะเอ๊ะจะต้องจ่ายเงินด้วยเหรอคือเราไม่แล้วเราก็เลยแบบชิ่งหนีไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ๋อ
แต่เราเชื่อในเรารู้สึกว่า เรา ไม่รู้ว่าพี่นกมันเหมือนนิวรอคอยอะค่ะนิวรู้สึกว่า สักวันหนึ่งอะ พระเจ้าจะเรียกเราเพราะนิวก็บอกกับพี่ๆคริสเตียนที่มาอยู่ที่บ้านทุกคนว่านิวเชื่อค่ะว่าวันหนึ่งถ้าพระเจ้าพร้อมที่เขาเห็นว่านิวพร้อมแล้วอะเดี๋ยวเขาจะเรียกนิวเองแล้วตอนนี้นิวก็ยิ่งเชื่อ 100% ว่า เนี่ยนิวได้เจอพี่นกนิวได้ฟังคลิปพี่นกนี่แหละคือสิ่งที่มันเป็นความเชื่อของนิวก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มีคนที่เชื่อแบบเดียวกันแบบอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยที่นิวอยากจะเชื่อแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องขอบคุณพี่นกจริงทุกวันนี้นิวแบบอวยพรพี่นกทุกวันจาก
อืม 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 อืมอืมอืม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆนะคะ พี่นกดังมากนะคะในอเมริกาเขาก็รู้จักพี่นกกันเพราะวันที่นิวเล่าให้กับ พี่ที่เป็นคริสเตียนที่บ้านเขาบอกเพราะนิวตอนแรกนิวจำไม่ได้นิวบอกเนี่ยนิวฟังคลิปหนึ่งพี่แล้วดีมากเลยเขาบอกเดี๋ยวนะฟังแบบเนี้ยนกมาริยาใช่ไหม นิวบอกเดี๋ยวนะนิวจำไม่ได้เดี๋ยวนิวขอไปเปิดใน YouTube ก่อนอ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะเขาชื่อนกมาริยาค่ะ ที่คริสตจักรที่เนี้ยเขารู้จักพี่นกทุกคน
ตายแล้วฉันดัง
จริงๆ
รู้จักในทางที่แบบว่าเขาปลื้มฉันหรือว่าอย่าไปฟังนะอย่างนี้
ต้องบอกว่าสองแง่เพราะว่ามันมีสองด้านจริงๆแต่นิวไม่ได้ไปแต่ที่นิวได้รับรู้มาแต่นิวก็ไม่ได้แบบไม่ได้สนไม่ได้แคร์เพราะว่า คนที่คริสตจักรที่นิวรู้จักนิวก็รู้ นิวก็ไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้ว่าเราก็รู้สึกว่าทางของเขาก็ไม่ใช่ทางของเราเหมือนกัน
ค่ะ
ทางใครทางมันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ พี่นกส่งลิงก์นะคะเป็นพระคัมภีร์ ฉบับThe Message เป็นคอม
ค่ะ
แบบมันเป็นภาษาที่อ่านง่ายเป็นภาษาอังกฤษที่คนเขาเพิ่งแปลเมื่อปี 2000 มั้งคะประมาณนั้น มันใหม่มากหมายความว่าเวลาเราอ่านคำเปรียบเทียบอะไรแหลกๆมันเป็นแบบทำให้คนเหมือนเราที่เกิดมาในยุคนี้เราจะเข้าใจ concept ของพระคัมภีร์
อืม
ง่ายคือจะบอกได้ว่าเวอร์ชันนี้ใน Amazon มีค่ะพี่นกส่งลิงก์ให้แล้ว4เหรียญนะคะซึ่งมันเป็น
อ๋อ อ๋อได้
อันนี้เป็น e-book นะถ้าเป็น4เหรียญนี่เป็น e-book แต่ว่าถ้าเป็นเล่มๆนี่ก็ น่าจะ10ลองไปดูพี่นกส่งไปให้ละคืออยากให้อ่านเวอร์ชันนี้มันจะสำหรับคนอย่างเราอ่ะเราจะชอบอะไรที่แบบ
ได้เลย
พูดง่ายๆพูดให้เข้าใจชัดเจนแล้วแบบมันอินอ่ะอ่านแล้วอินมากคือภาษาไทยเรายังไม่ได้จริงๆค่ะภาษาไทยเราอ่านถ้าหนูได้เวอร์ชันพี่ไม่รู้หนูได้เวอร์ชันไหนไปแน่ใจว่าไม่ได้ไม่ใช่เวอร์ชันอ่านง่ายด้วย มันจะ
ไม่ใช่ ปกน้ำเงิน
ยากมันเป็นคือต้องแปลไทยเป็นไทยอีกทียังงงอ่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรหนูสามารถที่จะอ่านสมมุติว่าไม่เข้าใจว่าทำไมพระเยซูพูดแบบนี้หรือทำไมพูดแบบนี้ไม่เข้าใจอะไรก็ตามแต่เราสามารถถามในClaude
อ่า
ก็ได้นะคะของ Claude จะดีกว่า ChatGPT รู้จักเนาะ Claude
อื ม รู้จักรู้จักค่ะ
Claude จะ work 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 มาก
พี่
ถาม Claude
พี่ตู้สิมีพักมีไบเบิลของโปรตุเกสอะเป็นภาษาโปรตุเกสซึ่งก็ไม่เข้าใจ คือพยายามขนาดไหนเอาโปรตุเกสแปลเป็นอังกฤษอ๋อตายแล้วฉันยิ่งไม่เข้าใจใหญ่แต่แบบอยากมากช่วงแรกๆแบบตั้งแต่ฟังพี่นกแล้วไฟลุกโชน ฉันอยากได้พระคัมภีร์ ฉันอยากอ่านฉันอยากรู้
ค่ะหรือดาวน์โหลดแอปก็ได้ถ้าใช้ iPhone จะมีแอปขอจกขอไข่จอจานงองูเป็นไบเบิลฉบับเวอร์ชั่นอ่านง่ายถ้าเป็น
อ๋อ
iPhone จะมีนะคะAndroid ไม่มีค่ะ
ใช้ Android เพิ่งเปลี่ยน iPhone ที่บอกที่ช่วงแรกเลยเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์
แสดงว่าเข้ามาได้เพราะ Android ใช่ไหมโอเคถ้างั้นไม่มี
จาก iPhone มาเป็น Android ใช่ใช่เข้าไม่ได้เพราะ Android
อืม
ได้ก็
ค่ะ
ฝากไว้นะคะเดี๋ยวถ้ามีเรื่องเดี๋ยวถ้ามี ตอนนี้ก็มีขออยู่เดี๋ยวถ้าพระพรใหญ่ๆมาจะกลับมาเล่าให้ฟังอยู่นะคะทุกคน
แต่ก็ชอบนะที่แบบว่ามีคนแบบเป่านกหวีดให้ถอยรถมาได้แบบที่จอดรถหน้าห้าง <laughs> เล็กๆก็ชอบ
ใช่ พี่น้อง วันคริสต์มาสนี่คือเป็นอะไรที่อเมริกานี่คือเหมือนแบบ
เข้าใจ
เป็นแบบรถนี่
โอ้
มันคือเป็นเทศกาลที่เขาแบบว่า
ใช่
ทุกคนคือไปที่ห้างหมดที่จอดรถนี่คือไม่มีเลยไม่มีคือเขาไปตั้งแต่7
อืม
โมง8 โมงนิวไปตอน11 โมงอะค่ะ
เออ
คือนิวขับรถเลยแล้วด้วยนะแล้วเขาเป่า นี่นิวกลับมานิวบอกนี่นิวพ่อนิวพูดเลยหนูพระเจ้าขอให้ลูกได้จอดรถแบบหน้าห้างตรงหน้าห้าง
เออ
เลยแล้วก็คือได้เลยตรงนั้นเลยแบบ my god
ดี
ขอ5,000ได้5,000แบบ
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ บอกแล้วนิวต้องบอกว่าคือนิวจริงๆอ่ะเรามีหนี้สินเรามีเยอะอีกแต่เราก็คือขอเป็นข้อๆอย่างที่บอก นิวจะค่อยๆขอนิวอยากจะพูดนิวอยากจะคุยกับพระเจ้านิวอยากจะได้พระพรทุกวันเนาะค่ะนี่คือสิ่งที่นิวคิดไว้เล็กเรื่องเล็กเรื่องน้อยนิวรู้สึกว่าเพราะเรา
อืม
เขาเรียก appreciate ในสิ่งนี้เรารู้สึกว่าแบบ มันทำให้เรามีความสุขเราให้มีสันติสุขอะค่ะเล็กๆน้อยๆบางทีอย่างที่พี่นกบอกปุ๊บถ้าเราเจ็บปวดลองขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นะนิวก็ทำ
อืม
นิวก็ทำนิวก็เฮ้ยก็จริงนะเนี่ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแล้วมันเรารู้สึกว่าตั้งแต่เรารู้จักพระเจ้าแล้วเราเดินกับพระเจ้าอะชีวิตเรามันเบามากแล้วเรา ไม่เครียดเรานอนหลับเท่านั้นแหละค่ะที่นิวรู้สึกว่าอันนี้คือพรสูงสุดแล้วเราเรื่องปัญหามันยังอยู่นะแต่ว่านิวเชื่อว่าหลายๆคนที่อาจจะมีปัญหาหนักกว่านิวแต่
อืม ค่ะ
ปัญหามันก็ยังอยู่แต่ว่าเพราะเรามีพระเจ้าแล้วอ่ะ
อืม
เราไม่ต้องเรายังไม่รู้สึกกลัวไม่รู้สึกว่า ไม่รู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวอีกแล้วอะค่ะ
อืม
แฟนนิวเขาเป็นคริสเตียนต้องบอกก่อนแต่เขาเป็นคนไม่เชื่อเหมือนเขาก็อาจจะแบบ เกิดมา พ่อแม่ใช่ไหมคะฝรั่งเกิดมาแล้วก็คือ
อ๋อ
เป็นคริสเตียนเพราะว่าแต่เขาไม่ได้มีความเชื่ออะไรแบบนิวอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่พ่อเขาเสียไปแล้วเขาเป็นติดเชื่ออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
นิวก็เล่าให้เขาฟังก็เล่าให้เขาฟังว่า เราก็ยังกลัวตอนที่เราเล่าให้เขาฟังนะคะว่าเขาจะแบบบ้า อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบผิดคาดมากเพราะเราก็ขอเขาขอพรเขาขอพรให้ทุกคนที่เรารู้จักพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะ อ่า
เขาก็บอกว่า เต็มที่เลยถ้ารู้สึกว่า แบบว่าอยู่ได้จากถ้าอยู่รู้สึกพระเจ้า ถ้าอยู่มีความสุขอยู่ทำไปเลยฉัน support อยู่ 100% โอ้ย
อื ม น่ารัก
ต้องขอบ ใช่ใช่คือตอนแรกต้องเข้าใจว่าบางทีคนที่อยู่ข้างๆเราหรือนิวอยากให้เขารู้ค่ะว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยไม่ใช่เห็นอยู่ดีอยู่ดีนั่งลุกขึ้นมาพูดคนเดียวบนเตียงเป็นอะไร
<laughs>
ใช่ไหมคะฉะนั้นตอนนี้นิวก็เลยแบบเป็นอย่างนั้นได้ทำอย่างนั้นได้ คือเขาก็เข้าใจว่าอ๋อตอนนี้เรากำลังคุยกับพระเจ้าอยู่นะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่สนใจ พอเราพูดภาษาไทยเขาก็ไม่เข้าใจนะคะ
อ๋อ
แต่ก็เธอบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วขอบคุณพี่โนมากเลยโอเคนะคะเดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อ
ค่ะ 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 Have a good day ค่ะ โอ้ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฟังแล้วก็ตื่นเต้นไปด้วยเลยโอ้ยดีใจ
ตอบไม่ตก
ขอบคุณพระเจ้าค่ะพระเจ้าทำมากกว่าที่เราคิดวิธีของพระเจ้ามายังไงก็ไม่รู้แต่มานะ <laughs> มาไงไม่รู้แต่มานะ โอเคค่ะรู้สึกว่าคืนนี้เราได้เรียนรู้นะคะจากหลายๆคนเลยแล้วก็เรามีคำถามนะคะที่ช่วยให้เราได้รู้จักเกี่ยวกับการอธิษฐานภาษาแปลกๆแล้วก็เรื่องราวของคุณหมอกระติ๊บเรื่องราวของน้องนิวนะคะแล้วก็เรื่องราวของคุณพิมพ์ที่ตัดสินใจมาเอาทางนี้แหละจะเป็นพุทธนะจะเป็นพุทธแล้วก็มาเชื่อพระเยซูนะคะจะกลับไปไหว้ ทำร่วมประเพณีตรุษจีนกับญาติพี่น้องละอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นสิ่งที่ทำให้ถ้าเราฟังดูดีๆในคืนนี้ เราจะได้ฟีลแบบมีสันติสุข ด้วยกันทั้งหมดเลยเรารู้สึกโล่งแล้วก็เบาสบายเนาะกับสิ่งที่เราแต่ละคนได้ยินนะคะแล้วก็นกแน่ใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยกำลังทำงานในใจหรือว่าในชีวิตของคนจำนวนมากนะคะที่กำลังติดตามพระเยซูที่อยู่นอกกรอบของศาสนาและชีวิตเราเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลง แบบ มีเวลาจำกัดนะแต่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะการเปลี่ยนแปลงในใจในชีวิตของเราเนี่ยเราไม่มีวันไหนที่หยุดจนวันตายนะไม่มีใครดีดีตลอดเวลาเรายังมีอะไรหลายๆอย่างที่เดินไปกับพระเจ้าเราก็พึ่งพาพระเจ้าไปเรื่อยๆทำให้เรารู้จักพระเจ้ามากขึ้นรู้ใจพระเจ้ามากขึ้นแล้วชีวิตเราก็เบาสบายนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าคนที่อยู่กับเราเนี่ยจะเห็นแล้วก็จะสัมผัสความรักและก็ความดีงามของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราโดยเราไม่ต้องพูดเรื่องพระเจ้าว่าพระเจ้าดีพระเจ้ารักเธออะไรเงี้ยไม่ต้องพูดเลยแต่ชีวิตเรามันจะเป็นคำพูดชีวิตเรามันจะเป็น แสงสว่างชีวิตเรามันจะเป็นแบบเป็นตัวหนังสืออะให้คนที่ใกล้ชิดเราได้เห็นว่าพระเจ้าดียังไงรักเขายังไงแล้วก็เป็นเพื่อนเขายังไงนะคะ